จำกัดจะซื้อไฮลักซ์หรือวอโรทุกรุ่นของเคมอเตอร์นะครับทางโตโยต้าเคมอเตอร์เนี่ยรับประกันเครื่องยนต์ถึง8ปีแล้วก็รับประกันรถผุถึง10ปีนะครับโทรศัพท์หมายเลข02นะครับ662 6555จากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
เอาละครับบนเวทียกที่1นะครับ พลังพลและก็เพชรพลังชัยครับ สุพรรณบุรีเจอกับบุรีรัมย์ครับประเภทชอเรืองรำปอเรืองรำก็แน่นอนแล้วครับบุรีรัมย์แน่นอนครับ เมื่อช่วงเช้านี้พลังพลมา 118.8 นะครับส่วนเพชรพลังชัยมา 118.4
19 ปีเท่ากันครับ มวยคู่นี้แล้วก็ชกเวท 119 ปอนด์เท่ากันเหมือนกันครับ พลังพล รูปร่างจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยครับนี่ครับลูกถีบ นักชกจากบุรีรัมย์ครับ ถือว่าเป็นค่ายดีค่ายดังอีกค่ายหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ครับค่ายมวยชอเรืองรัมย์ แข้งขวาครับ
มาเริ่มกันยกหนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือพลังพลน้ำเงินเพชรพลังชัยนะครับพลังด้วยกันน่ะฝ่ายแดงพลังพลน้ำเงินเพชรพลังชัย ในน้ำหนัก118นะ 18.8 ฝ่ายแดงน้ำเงิน 18.4 ขาดไป4ขีดว่างั้นเถอะนิดหน่อย ขอขีดมากกว่านี้ว่างั้นเถอะ
จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม ดูกันบนเวทีเลยครับ หลังจากที่ชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บไปนอนพักนะครับให้น้ำกลงน้ำเกลือมาเนี่ยนะฮะเรี่ยวแรงจะเป็นอย่างไรครับ ถีบซ้ายครับพลังพล ชื่อพลังพลนี่ก็เป็นนักชกรุ่นพี่นะครับ
ครับ
เคยโด่งดังมาครับบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับนั่นก็คือพลังพลเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่า
เรามี
พลังพลศิษย์ป๋าโอเดิมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เลิกมวยไปแล้วครับไปเป็นครูมวยที่ประเทศสิงคโปร์ครับ พลังพลรุ่นพี่มาดูพลังพลรุ่นน้องครับ เอาชื่อพลังพลเก่ามาตั้งเป็นชื่อชกมวยครับ คู่นี้ยังไม่เคยชกกันนะครับยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนครับ เจอกันที่นี่เป็นครั้งแรก ก็ระวังตัวกันอยู่แล้วครับ ดูชั้นดูเชิงครับ มีลูกถีบทักทายครับถีบแรงนะครับ ถีบไปบริเวณหน้าท้องครับ
แข้งขวาสูงทีเดียวครับบวกหมัด จังหวะไม่ได้นะครับ โชคดีของเพชรพลังชัย
แม่วันนี้แฟนมวยดูมวยอิ่มมากันเถอะสบายใจ แล้วก็lumpinee นะครับท่อน้ำไทยลุมพินี TKO เหมือนเดิม 4 โมงถึง 6 โมงเย็น MCOT HD นะครับช่อง 30 มวยสนุกมวยมันโดยโปรโมเตอร์ธีรพงศ์นะครับธีระเดชพงศ์ให้ท่านได้ชมมวยสนุกอย่างนี้คู่แรกวันนี้นะครับฝ่ายแดงพลังพลชอเรืองรำน้ำเงินเพชรพลังชัยนะครับส.พจน์กิจชัย
โปรโมเตอร์ชุ้น เกียรติเพชรเองก็ฝากขอบคุณแฟนมวยนะครับ ที่มาร่วมให้กำลังใจกับรายการศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกียรติเพชรเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ คนดูล้นหลามครับแล้วก็พรุ่งนี้ไปเลือกตั้งกันครับ26 มีนาคม
มาลุ้นกันต่อนะครับรางวัลยังเหมือนเดิมจากโตโยต้านะครับวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจะซื้อไฮลักซ์รีโวหรือว่าทุกรุ่นของโตโยต้าแล้วก็นึกถึงเคมอเตอร์นะครับรับประกันเครื่องยนต์8 ปีรับประกันรถผุถึง10 ปีเลยทีเดียวให้ห่วงให้ห่วงคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์02นะครับ6626555จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ตามมาต่อครับมวยคู่แรกครับ จบจากคู่นี้นะครับก็รอดูเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับเจอกับคมพยัคฆ์ศิษย์กำนันจีรวัฒน์ก็ถือว่าเป็นยอดมวยเด็กระดับประเทศอีกหนึ่งคู่ครับ ยกที่2ครับมวยคู่แรกของวันนี้ครับ
ฝ่ายแดงพลังพลน้ำเงินรายนี้ก็คือเพชรพลังชัยนะครับ แม่รูปร่างช่วงชกไม่หนีกัน ประกันบุญพาก็ห้าม คู่แรกวันนี้นะครับแฟนแน่นเหมือนเดิมเลยทีเดียวลุมพินี ทอน้ำไทยลุมพินี TKO นะครับ4 โมงโอ้ยวางเตะยัดไปเลยนะครับแข้งขวาของพลังพล
เต็มแข้งดีเหลือเกินนะครับขวาสวยมากครับ พลังพล ขวาเจอขวาครับพยายามจะออกซ้ายหน้าครับเพชรพลังชัยแต่ว่าวืดครับ
ใจเย็นทั้งคู่ครับ ดูหันดูเชิงกันอยู่ ยกนี้ยกที่2ครับดูวงในบ้างครับพยายามจะกดแขนไล่แขนเอาไว้ครับพลังพลแต่ยังไม่ตีครับ กรรมการบุญพาแยกออกมา
อ้าวแฟนๆได้ลุ้นกันหลายที่หลายทางเลยนะครับ แล้วก็ทุกวันเสาร์นี่มันตลอดพลิกตลอดสนุกตลอดเอา คู่แรกวันเอ้าโอ้ย เตะยัดไปเลยนะครับแข้งขวานี่มาตรฐานเลยพลังพล
โอ้โห เหมือนฉายภาพซ้ำนะครับ แข้งขวานี้ครับเต็มเต็มครับ โอ้โดนไป2แข้งแล้วครับเอาคืนซ้ายหน้าครับแทงเข่าซ้ายมาครับพลังพล
เอาละครับ
ใครเสียบใครครับตั้งขาไล่ขาเอาเหน็บมาเบาๆครับ เหน็บขวาคืนไป หาเหลี่ยมตีใครไม่ตีไม่ตีแยกนะ
เริ่มจะออกอาวุธกันมากขึ้นครับแล้วก็เล่นกันเจ็บๆแล้วครับ วงในเหน็บกันแรงๆครับกรรมการแยก
มาลุ้นกันต่อแม่ส่งมวยดีเหลือเกินทั้งคู่ น้ำเงินนะครับเพชรพลังชัยฝ่ายแดงพลังพล พลังพลนี่ไม่เก่งไม่ได้นะครับมาใช้ชื่อนี้เดี๋ยวเสียยี่ห้อของพลังพลตัวแรกไม่ได้เลยนี่
แต่ว่าอีก generation หนึ่งก็ถือว่ายืนมวยสวยนะครับพลังพลเนี่ยครับดูฮะโครงสร้างดีมากยืนมวยสวยกาดมวยดีครับ
ครับ
เอาเสียบเข่าซ้ายไปครับเดี๋ยวที่เหลือจากนี้ไปก็พิสูจน์อาวุธแหละครับ
เอาละครับดูวงในครับดูลูกล็อกลูกจับข้อใครแข็งครับ แหมครับประลองกำลังแขนกันหน่อยครับโอ้โหดูพลังพลจับได้เปรียบครับอ้าวยัดไส้ของเพชรพลังชัย ยังใจเย็นอยู่ครับพลังพลยังไม่โต้ครับ
อ้าวปลายยกแล้ว เพชรพลังชัยขยับเข้ามาอีก อ้าวพลังพล มา โครงสร้างดีทั้งคู่เลยอ่ะหมดยกหมดยก 26 เดือนนี้นะครับแฟนที่ชอบสุดยอดของยิ่งใหญ่ตะวันฉายนะครับจะต่อยกับแสงมณีแล้วก็1ล้านเล็กซัดกับนี่สองพิดิบเมืองไทยนะครับ
เอาละครับยกที่3ครับยกนี้ของจริงแล้วครับแฟนมวยครับ เร่งเกมแล้วครับเพชรพลังชัย2ยกดูยังดูใจเย็นนะครับ ยกนี้พยายามจะเดินเบียดวงในครับ วงในเข่าใครเหนียวเข่าใครเสียบแรงครับเดี๋ยวดูครับ ไล่แขนพยายามจะผลักออกครับพลังพล
อ้าวย่องไปเรื่อยนะครับเพชรพลังชัย ลุ้นไปลุ้นไปเดินเอาขยับเสียบมาดอกหนึ่งพลังพล ไม่สนใจแล้วเพชรพลังชัยโดนถีบอีกทีนึง ต้องเข้าชิดชิดเข้าไปอีกหน่อยนึง
มีอาวุธนำแล้วนะครับมีซ้ายหน้านำครับ ต้องมีอาวุธนำนะครับแม่ทะเลอทะล่าเข้าไปนี่แข้งขวาครับแล้วก็ถีบนี่ครับโอ้โหขวาเตะได้เนื้อเนื้อเน้นๆครับพลังพล
ครับเตะได้แม่นเตะได้หนักครับ เอาละครับต้องบังแข้งขวาของพลังพลให้อยู่ครับ เพชรพลังชัยโดนถีบ เสียจังหวะอีกครับ แม่ต้องคิดหนักแล้วครับจะเข้าไปยังไงครับตอนนี้
เสิร์ฟมาอีก เข้าใกล้เข้าใกล้เพชรพลังพล เพชรพลังชัยนะครับ เอาเสียบไปมาแทงสั้นๆนะครับพลังพล
แล้วก็ป้องกันครับเนี่ยครับจะเด้งตีนี่แกยึกยักยึกยักเนี่ยครับไล่ขาไว้ครับไล่ขาไม่ให้คู่ต่อสู้ตีได้ครับตีเข่าซ้ายครับพลังพลครับ โอ้โหเจอโจทย์ยากเลยครับเพชรพลังชัยตอนนี้ครับพลังพลเด้งตีครับ แม่ยืนตีก็ได้เด้งตีก็ดีครับ
โอ้วงนอกก็เตะแม่นครับวงในก็ล็อกเหนียวครับ โอ้ตอนนี้นี่เจองานหนักแล้วครับ เพชรพลังชัย ดูครับว่าจะเข้าไปยังไงโดนแข้งซ้ายโอ้โหเตะแล้วพับคาเลยครับเน็บอีกทีนึงครับโอ้ยตีเจ็บมากครับดูครับ เริ่มจะฉายแล้วครับพลังพล
โอ้โห โอ้โหกระคีบเหมือนคีบปักโอ้โหเสียบอีก โอ้ยมวยอะไรเนี่ยดูแลคู่หนึ่งนะครับแค่คู่หนึ่งวันนี้เองนะครับโอ้โหต่อยขนาดนี้นะพลังพลแต่ยังไงอีกสอง แค่ยก3นะครับมวยต่อย5ยกอะไรนะก็เกิดได้
บางทีนี่3ยกชนะคู่ต่อสู้ท่วมยก4มาพลาดยก5อาจจะเสร็จได้ครับเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นไปได้หมดทุกอย่างครับอยู่ที่เกมแก้ของเพชรพลังชัยครับ
ใช่ อาจจะ เตะ
พยายามจะล็อกแล้วก็เสียบเข่าครับยังได้ลุ้นครับลุ้นที่วงในครับ เพชรพลังชัยยังตีได้อยู่ครับ จังหวะนี้กรรมการแยกออกมา แต่ว่าต้องเร่งเกมให้มากขึ้นเลยครับ
เดินติดตลอดเพชรพลังชัยนะครับ ไม่กลัวด้วยแรงก็ดีด้วยนะครับขวามาเริ่มจะเตะได้ติดตลอดติดไปติดไปติดไปเอาโดนถีบไปทีนึง
ติดเบรกด้วยการถีบครับเอาแข้งขวาครับละครับสองแข้งเห็นโอ้โห หักพวงมาลัยแม่ล้มเค้งเก้งไปครับ หมดยกที่3พักอีกแป๊บเดียว
ชัยสพจน์กิจชัยและก็รางวัลยังเหมือนเดิมแตกนับน็อกรับเลยนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์21 สาขาศูนย์บริการ19 แห่งแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ถึง8 ปีแล้วก็รับประกันรถผุอีก10 ปีด้วยจากโตโยต้าเคมอเตอร์เอายก
ครับมาต้องเร่งเกมแล้วครับมีอะไรก็ต้องใส่ให้หมดแล้วครับตอนนี้ทางด้านเพชรพลังชัยครับ3
4น้องหนุ่ย
ยกนี่ดูว่าโชว์ฟอร์มพระเอกเลยครับทางด้านพลังพล แต่ยังมีเวลาอีก2 ยกครับให้กับเพชรพลังชัยครับ ดูว่าทีมงานแก้เกมยังไงแล้วก็นักมวยนี้ทำได้หรือเปล่าครับ
เดินอีก เดินตลอดเพชรพลังชัยเอาเดิน ส่งเป็นรองก็จริงแต่ว่าขยันขยันเตะขยันไปสองสาวติด ขวาอีกดอกหนึ่งมา โอ้โหคู่นี้ใกล้เคียงเอาเสียไปที่พลังพล
เอาละครับได้ทั้งขวาทั้งซ้ายแล้วนะครับเพชรพลังชัยครับ เสียงเชียร์ก็เริ่มดังขึ้นครับพลังพลติดเบรกไว้ดักแทงซ้ายเกือบถึงยอดอกครับเตะโอ้โหโก้แข้งขวาขึ้นก้านคอครับเอาขวาอีกทีหนึ่งแม่ประมาทไม่ได้ครับของมันโดนกันได้
เอาละครับการคอ2 ดอกครับแม่ทำเป็นเล่นไปครับพลังพลเอาโดนเหลี่ยมหัวทิ่มไปแล้วครับ เอาละครับเสียงเชียร์เริ่มดังครับเพชรพลังชัยต้องต่อเนื่องครับรัดเอาไว้ก่อนครับรวบครับ
เอาต้นไม่เป็นไรปลายแรงขึ้นมาเอา ต้องเดินอีกเพชรพลังชัยนะครับ เอาขวาไป มันมาสวยแต่รวบจูบไปโอ้ขวามานะครับทั้งขวาทั้งแถบเลยพลังพล
เอาละครับโดนขวาก้านคอคืนบ้างครับเพชรพลังชัยครับเดินต่อครับเครื่องแกมาร้อนช้าไปหรือเปล่าครับ เอาละก็ตีขวาตีซ้ายแต่ว่าในเนี่ยครับลักษณะการจับของพลังพลนี่จับได้ดี
ครับโอ้ลืมหมัดหรือเปล่าครับเพชรพลังชัยลืมว่าตัวเองต่อยหมัดได้ดีหรือเปล่าครับ โดนถีบอีกแล้วครับถีบทำลายจังหวะของพลังพลครับนี่ครับหมัดนี่ต่อยน้อยไปหน่อยนะครับ ไปเน้นที่วงในพยายามจะกดคอลงมา นี่ครับตีไม่ถนัดครับ
กรรมการบุญพาแกะแยกมาสู้กันใหม่กลางเวที เดินอีก เพชรพลังชัยเอาโดนถีบ มาพลังพลเนี่ยครบเครื่องแต่ว่าแรงแรงเพชรพลังชัยยังแรงอยู่ยังเดินอึดเดินมาในแต่มีทุกลูกนะครับพลังพล
หน้าตาเยเกเลยนะครับ ครบเครื่องจริงๆครับพลังพลคนนี้เพชรพลังชัยครับท้อไม่ได้แล้วครับถ้าเกิดไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะถ้าเกิดสู้ยังพอมีรูชนะยังเห็น แสงสว่างรำไรครับพยายามตีครับแต่ว่าเงื้อแม่ระยะประชิดไปหน่อยมันเงื้อสั้นนะครับน้ำหนักก็เลยไม่ได้
ครับวงในนี่ดูว่า แม่พลังพลทำได้ดีครับ ต้องเน้นหมัดแล้วครับเพชรพลังชัยแต่ว่าดูครับเดินไปชนแข้งครับไม่บังเลยครับแข้งซ้ายของพลังพลครับ เอาละครับหมดยกที่4ครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ปุ๋ยเกล็ดตราเวสโก้โดยบริษัทเวสโก้เคมีประเทศไทยจำกัด 24993 ถึง 4 นะครับแล้วก็ยานัดหมอมีและยาปัทวีหมอมี 12 โดยบริษัทหมอมีจำกัด
อ้าว มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทียกสุด
รอหลังสงกรานต์ครับต่อยก่อนเที่ยวสงกรานต์ก็ได้ครับเพชรพลังชัยครับ ไปตีเข่านะไม่ได้แล้วนะครับแข้งก็คงจะลำบากนอกจากขึ้นหวดก้านคอ
ครับ หมัดอยู่ไหนครับหมัด ต้องเน้นหมัดแล้วครับยกนี้ครับ เรียกว่าสถานการณ์เป็นรองเยอะครับต่อยหมัด 1-2 แต่ว่าโอ้โหพลังพลแข็งเหลือเกินครับวงใน นี่ครับกดแขนไล่แขนล็อกคอครับดูครับโชว์ความแข็งแรงครับ
มาฝีมือใช้ได้เลยนะครับ นี่เฮียชุนก็มองแล้วถ้าบอกเกิดว่าผ่านได้ไฟนี้นะครับอาจจะได้ขึ้นลิฟต์เจอตัวแข็งๆได้เลยเอาคุยไม่ทันขาดคำโดนหมัดแล้วนะบนโดนหมัดแล้วนะเอาเพชรพลังชัยเล่นหมัดอย่างเดียวเอา
มีลูกตกใจหรือเปล่าครับพลังพลเพชรพลังชัยมาแล้วครับ นี่ครับต้องมาครับไม่มาไม่ได้แล้วนะครับไม่มีโอกาส เพราะฉะนั้นงัดศอกขวาโดนเต็มกระโดงคางเอาศอกขวาแม่หน้าสะบัดโดนศอกขวาครับโดนศอกขวาครับโอ้ยุ่งครับยุ่งแล้วครับ
โอ้นี่ครับเพิ่งจะนึกออกว่าตัวเองมีหมัดมีศอกครับ4ยกไม่ห่วงปั้มในครับเอาละครับยังพอมีเวลาครับเพชรพลังชัยหมัดกับศอกครับต้องออกเยอะๆครับเอาละครับพลังพลโดนหมัดโดนศอกมีอาการเหมือนกันนะครับ
อ้าวทำท่าจะกันหมัดไม่อยู่เหมือนกันมา ต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้อีกเร็วกว่านี้อีกเพชรพลังชัยนะครับอ้าว เป็นรองอยู่แล้วนี่เป็นรองอยู่แล้วอะไรก็ไม่ต้องไปกลัวแล้ว
ไปเกี่ยวเชือกเตะเขา กรรมการก็ต้องเตือนแล้วครับกรรมการบุญพาครับ ไม่ว่าจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะครับถ้าเกิดผิดกติกาก็ต้องเตือนทันควันครับถูกต้องครับ ยกซ้ายบังไว้กรรมการแยกมา
ต้นยกนี่ได้ลุ้นได้เสี่ยวครับหมัดกับศอกเดี๋ยวดูครับปลายยกจะมีแรงต่อยหรือเปล่าครับเพชรพลังชัยแต่ว่าพลังพลนี่ครับโอ้โหล็อกเอาไว้ครับอุ่นใจกว่าครับวงในกอดเอาไว้ครับ ทำให้แบบนี้ก็ต่อยไม่ได้แล้วครับเพชรพลังชัย
อ้าวน้ำเงินต้องไล่อีกเพชรพลังชัยนะครับ ไม่ช้าแล้วไม่ช้าแล้วรถจะออกไล่ไล่ไล่อีกไล่อีกไล่อีกเอามาพลังพลแกมาเปรียวมากเอาโอ้
มุดมากอดเผาเวลาครับเล่นกับเวลาแล้วครับแหมเสียวเหมือนกันนะครับพลังพลแหมไปโดนงัดไป3ศอกนะครับก่อนหน้านั้นโดนหมัด
ไว้
นี่ครับก็ยังพยายามอยู่ครับแต่ว่าโอ้ไม่เปิดโอกาสให้ต่อยแล้วครับพลังพล กอดเอาไว้ครับเผาเวลาครับ ช่วงปลายยกสุดท้าย ไม่แลกไม่ปะทะแล้วครับตอนนี้ครับทีบครับ ทีบอย่างเดียวครับตอนนี้นี่ครับ โอ้ทีบบ่อยๆก็จุกได้ครับมากอดเอาไว้ครับ
พูดถึงว่าฝีมือ ใช้ได้เลยนะครับพลังพลแดงนะครับน้ำเงินเพชรพลังชัยก็ตื้ออึด แต่ว่าลีลาการชกต้องยกให้ฝ่ายแดงเลยทีเดียวนะครับครบเครื่องทุกลูกแต่ว่าต้องเสริมความแกร่งแข็งๆด้วยหมดยกสุดท้าย ก็คงเห็นกันแล้วนะครับฝ่ายแดงคือพลังพลน้ำเงินเพชรพลังชัยรอการตัดสินจากกรรมการทั้ง3ดูคะแนนทั้ง3มุมก่อนนะครับ ก่อน
พอระฆังสิ้นเสียงนะครับพี่สมิงขาวครับ
ครับ
เจ็บเลยนะครับเดินกระเพกกระเพกเลยครับพลังพลแต่ก่อนหน้านี้นี่แสดงอาการไม่ได้ครับ
อ้าว ไม่ใช่แล้วที่กระเพกกระเพกเพราะเตะเข้านะ
เตะเขาเตะจนเจ็บขา กรรมการบุญภาปรากฏผลครับรวบรวมคะแนนครับชูมือไปที่พลังพลชอเรืองรำนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรพลังชัยส.พจน์กิจชัยพักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูคู่2ครับ